จดหมายรักหรือเปล่านะ แล้วก็ น้องกบทุกคน เราเคยคุยกันมาก่อนนะI just wanted to invite you to อุ๊ยเขาอยากชวนเราไปเดินที่ Docks ก็คือตรงที่เป็นท่าเรือทุกคน เฮ้ย มันคงจะดีนะ ฉันจะได้คุยกับเธอเรื่องกบ แล้วก็แจ็คนะคะ เป็น nervous question นะคะ ฉันรู้ว่าเราไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันนานนะคะ แต่เขาคิดว่าเธออยากจะจอยฉันไปเดินที่แม่น้ำไหม แต่ถ้าอยาก ก็ให้ไปหาแจ็คอุ้ยทุกคน ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกคนผู้ชายชวนไปออกเดททั้งสองคนเลยค่ะ ทุกคนคิดว่าไงดี แต่เราคิดว่าเราอะอยากเล่นเป็นสาวผมบลอนด์กับแจ็ค ที่ Docks หรอเขาอยู่ที่ Docks หรือเปล่าอะ เฮ้ยเขาอยู่ที่ Docks ไหมทุกคน อุ้ยอุ้ยแจ็คก็อยู่ ทุกคนมันจะไม่ดีเลยนะคนว่าไหม อ๋อ เดินขึ้นไปแล้วเหรอ อุ้ยนี่ไง อุ้ยมองไม่เห็นเลยอ่ะ Go on date ว้าว ไปเดทกัน ขอบคุณนะที่แบบตอบรับจดหมายของฉัน ฉันอยากคุยกับเธอ เธอแบบมีใบหน้าที่ใจดี <laughs> เฮ้ยทุกคนมันน่ารักมากเลยอะ แต่เหมือนเขาจะเป็น introvert อะทุกคน เหมือนเขาจะชอบแบบ ชอบกบอะ เป็นคนแบบเก็บตัวนะคะ เหมือนเป็น introvert เลย เหมือนเขาไม่ค่อยเข้าสังคม เพราะบอกว่าเหมือนแบบ ผู้คนชอบพูดถึงแต่สิ่งที่แต่ละคนชอบอะไรเงี้ย เหมือนแบบไม่ค่อยมีใครถามอะไรในสิ่งที่เขาชอบนะคะ ทุกคนมันน่ารักมากเลยอะเอาดีๆ That's why I came here. I'm a potter by trade, but I'm a lover of frogs. I sold 200 plates, pitchers, and cups to be able to save up and come here to see frogs up close. เหมือนเขาพยายามขายของอะทุกคน แล้วก็มาอยู่ที่นี่เพื่อจะได้มาอยู่ใกล้กับกบนะคะ But I don't love tree like I love frogs. อ๋อ They just so neat. I love the way เฮ้ยทุกคนมันเป็นการคุยที่แบบ Why stopping me? Well, that's a good question. คือเราก็ถามคำถามเขาไปเลยนะทุกคน น่ารักมากเลยอะ I need to go back. อุ้ยเขาต้องกลับแล้วอะ Emily, my spring people frog needs her tummy rub. คือกบของเขาอะทุกคนอยากให้ไปลูบท้องอะนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาต้องกลับแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมากทุกคนเป็นการออกเดทครั้งแรกนะคะ กับนายกบ เราเรียกนายว่านายกบแล้วกันนะอุ้ยน่ารักจังเลย อุ้ยแจ็ค อุ้ยทำไงดีกับแจ็คอะ เราจะทำยังไงดี เราจะไปเดทอีกไหมทุกคน เราลองไหมเราลองไปเดทกับแจ็คด้วยไหม เฮ้ย <gasps> ทำยังไงดีทุกคน ไปเดทกับแจ็ค <laughs> เราลองดูว่าเราไปเดทกับแจ็คเป็นยังไงอุ้ยน่ารักจังเลยอะ เออฉันขอโทษนะฉันอาจจะแบบเป็นคนคุยไม่เก่งฉันตื่นเต้นนิดหน่อย เธอชอบต้นไม้อะไรหรอ ดีจังเลย สำหรับฉันฉันชอบต้นเมเปิลนะคะ sugar maple แล้วก็เอาไปทำเป็นไซรัปด้วยฉันแบบชอบของหวาน นี่ ทุกคนน่ารักอะ น่ารักมาก ฉันมาจากเมืองเล็กๆนะคะชื่อไฮเบอร์เวิร์ดนะคะทุกคน My family have been loggers there for generation เขาน่าจะทำอะไรที่เกี่ยวกับไม้อะทุกคน ฉันตัดสินใจออกมาเพราะว่าฉันต้องการการเปลี่ยนแปลงนะคะไฮเบอร์เวิร์ดก็ดีแต่ว่าฉันอยากแบบออกมาโตได้ตัวเองมากกว่า แล้วก็การเป็นช่างไม้อะมันไม่ใช่แค่แบบตัดต้นไม้นะอะไรอย่างเงี้ย การเรียนรู้กับป่าไม้ด้วยนะคะ ดีนะคะมันเป็นความรับผิดชอบที่เยอะนะอะไรอย่างงี้ฉันพูดมากเกินไปหรือเปล่านะ <laughs> ปกติก็จะมีแค่ฉันกับต้นไม้นั่นแหละ ไม่น่าจะใช่หนุ่มชาวไร่หรอกทุกคน I like you like hearing me talk ฉันไม่คิดว่าแบบจะได้แบบ เป็นเพื่อนกันเร็ว เกินไปอะไรอย่างเงี้ย หวังว่าเธอแบบจะมีเวลาที่ดีนะ น่ารักอะทุกคน เป็นการจบ part นี้ที่ดีมากๆเลยนะคะถ้ายังไงก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะว่าอาณาจักรของเอลินจะเป็นยังไงต่อนะคะแล้วก็ความรักของเอลินจะเป็นยังไงด้วยนะคะ บ๊ายบาย